อ่ะสวัสดีสวัสดีทุกคน วันนี้พามาชมบรรยากาศ การเตรียมงานภายในวัด ศรีสว่างนาราม เตรียมสถานที่ไว้จัดงานในวันพรุ่งนี้ เป็นวัดหลวงปู่ทานาควัณโณ วัดศรีสว่างนาราม อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี กับบรรยากาศครึมๆ อากาศไม่ร้อนมาก เมฆครึ้มฟ้าครึ้มฝน อากาศครึมๆภายในวัด มีแสงแดดสลับครึ้มบ้าง อาจจะมีชาวบ้าน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนาะ ก็เจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆ มาช่วยจัดเตรียมงาน มีทั้งพระทั้งเณรจากหลายวัด ชาวบ้าน หลายหมู่บ้าน มาช่วยจัดเตรียมงานภายในวัด เตรียมสถานที่ไว้รองรับลูกศิษย์ แล้วก็ประชาชน ผู้แขกผู้มีเกียรติต่างๆ ที่จะเดินทางมาร่วมงานภายในวัดในวันพรุ่งนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็เตรียมสถานที่ อันนี้เป็นเมมลอย โอ้ย้อนแสง โอ้ยย้อนแสง อันนี้เป็นเมมประกอบ เตรียมพิธี เตรียมงานไว้สำหรับทำพิธีพรุ่งนี้ เป็น เมมประกอบ งานวัด เมมประกอบประดับสวยๆแบบนี้ราคาหลักแสนขึ้น ใช้สำหรับทำพิธี พระ ผู้ชั้นผู้ใหญ่ เป็นการเตรียมงานไว้สำหรับทำพิธีในวันพรุ่งนี้ วันที่แปดพฤษภา ก็เรียนเชิญ ญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีใจบุญใจศรัทธาของหลวงปู่ทา นาควัณโณ วัดศรีสว่างนารามอำเภอโพธิ์ชัย อย่างสวยๆสูงสามชั้นนี่เนาะพ่อใหญ่ สามชั้น
สูงเนาะ
แม่น เรื่องนี้เนาะ เห็นว่าเบิดแสนแสนกว่า เป็น เป็น แม่ประกอบสั่งมา ทำเฉพาะพิธี นี่เป็นบรรยากาศ เตรียมงาน ไว้สำหรับ งานวันพรุ่งนี้ เป็นบรรยากาศภายในวัด ศรีสว่างนาราม อำเภอโพธิ์ไทร เมมจำลอง จะทำพิธี ประดับตกแต่งแบบสวยงาม อันนี้เป็นบรรยากาศ ภาพรวมจัดงาน เตรียมงานไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ อยู่ภายในวัด ปึ๊บปึ๊บ เป็นบรรยากาศภายในวัดหลวงปู่ทานาควัณโณ ก็มีเสื้อ พร้อมวัตถุมงคล
เอ้าสายสาเสียไปสวะ
สายชาร์จ ที่ตั้งบำเพ็ญกุศล มาดูม้าสีหมอกกินหญ้า สีหมอกนี่นะ สีเทาสีหมอกสีหมอกม้าสีหมอก สีเทาสีหมอก นี่ม้าแดง ม้าแดงม้าแดง ม้าแดงกินหญ้า อร่อยครับ ครับครับ ดูม้าแดง อันนั้นม้าสีหมอก ม้าสีหมอกกับม้าแดง ดู ม้าแดงกินยาแล้วเรามาดูม้าสีหมอกกินยาบ้าง กับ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  กินแบบอร่อยอร่อย ตัวไหนกินเยอะกว่ากัน ระหว่างม้าแดงกับม้าสีหมอก มาดูม้าวัดกินหญ้า เปลี่ยนมาดูม้าแดง ม้าสีแดง โอ้อันนี้กินแบบค่อยๆเคี้ยว เต็มปากเต็มคำ เคี้ยวแบบอร่อยอร่อย เสื้อทรงเป็น เป็นม้ากลางนะ ที่ขนาดตัวไม่ใหญ่มากม้าพันธุ์ไทย ของแท้ ฟังเสียงเคี้ยวโอ้ ดูเหมือนหญ้าจะออกแข็งๆหน่อย วันนี้เจอหญ้าแข็ง เคี้ยวแบบอร่อยอร่อย อ่ะมาดูฝั่ง เจ้าม้าหมอกบ้าง ดูม้าแดงเสร็จแล้วมาดูม้าหมอก เจ้าม้าสีหมอก อ่าดูเจ้าหมอกกิน เป็นง่าย